สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์ ดาพลอย ชั้นม ห้า เลขที่ หก วันนี้ผมจะมาพูดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าครับ และนี่นะครับคือต้นไมยราบ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของต้นไมยราบคือการหุบของใบ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาการป้องกันตัวที่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น เช่น การสัมผัสหรือการเปลี่ยนแปลงแสง กลไกนี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มเซลล์พิเศษที่เรียกว่าพัลไวนัส ที่บริเวณโคนก้านใบสูญเสียน้ำอย่างรวดเร็วทำให้ใบหุบลง กลไกการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งเร้า การสัมผัส การเขย่า หรือการเปลี่ยนแปลงความเข้มของแสง การสูญเสียน้ำ เมื่อได้รับสิ่งเร้า เซลล์พัลไวนัสจะปล่อยไอออน ซึ่งดึงน้ำออกจากเซลล์ ทำให้เซลล์สูญเสียแรงดันเต่งและเหี่ยวลง การหุบของใบ การยุบตัวของเซลล์บริเวณโคนก้านใบย่อย ทำให้ใบทั้งก้านหุบเข้าหากัน สรุปนะครับ ต้นไมยราบตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบ ทิกโมนาสตี้ เมื่อถูกสัมผัสใบจะหุบอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวนี้จะไม่ขึ้นกับทิศทางต่อสิ่งเร้า สาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงแรงดันน้ำในเซลล์ เป็นกลไกช่วยป้องกันอันตรายจากศัตรู และช่วยลดการสูญเสียของน้ำของพืช